สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ยังอยู่ใน patch 0.9.24H Beta Test นะฮะ แล้วก็เป็นคิวของ เรนเจอร์ นะฮะ ก็วันนี้ไม่มีอะไร ทำไมได้กระเป๋าคุณยาย <laughs> ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็ เล่นเพลินๆชิวๆไปก่อนอ่ะชิวๆไปก่อนครับ reroll หนึ่งทีมีไม้กวาดเอาไม้กวาดมาก็ได้อะไม้กวาดมาแล้วก็ดาบไม้ waystone มาแล้วก็หอยสังมาครับ ไปกันต่อฮะ เอาจริงๆวันนี้ก็ คือผมตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะทำคลิปลงอีกสักประมาณคลิป2คลิปไม่ก็คลิปหน้าเลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเกมเล่นกันฮะแล้วรอจนกว่ามันจะเปิด beta แล้วเราค่อยมาเล่นอีกทีหรือแค่สลับกันเล่นเกมอื่นบ้างนะฮะเพราะว่า beta เนี่ยตอนนี้อาวุธของใหม่ก็ครบหมดแล้วเหลือรอแค่มันเสถียรเท่านั้นเองนะฮะ โอเคอันนี้มาปุ๊บก้อนหินไปซื้อนี้มาแล้วก็เหลือตั้ง5บาท เหลือตั้ง5บาทเอาดาบไม้มาก่อนครับล็อก waystone ไว้หน่อยครับไปกันต่อฮะ มีหอยสังด้วยตามจริงอ่ะผมอ่ะอยากจะลองเล่นสายหอกนะหอกศักดิ์สิทธิ์ครับอยากจะลองเล่นดูมากๆเลยเพราะว่า มันเหมือนจะเล่นยากไงเหมือนจะเล่นยากครับแต่ก็ยากจริง ยากยากเลยหอกศักดิ์สิทธิ์นะฮะแต่ทีเนี้ยของส่วนใหญ่มันจะเป็นของปลายเกมนะฮะมันไม่ค่อยออกมันยากอยู่ มันไม่ค่อยออกจริงๆครับเพราะว่ามันต้องใช้อะไร ไอ้หอกเนี่ยหาง่ายมงกุฎอ่ะหาไม่ค่อยได้ครับ มงกุฎอ่ะหาไม่ค่อยได้ แล้วก็อันนี้มาครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วทีนี้เราต้องทำไงก็ได้ให้มันคลีแล้วเนี่ยอันนี้มาปุ๊บเอาหอยสังเก็บไว้หน่อยฮะแล้วก็ อันนี้ไม่เอา reroll หนึ่งทีมีอะไรน่าสนใจไหม ล็อกอันนี้ไว้หน่อยครับถุงมือฮะแล้วไปกันต่อครับ ผมเล็ง Falcon Blade ไว้นะ เล็ง Falcon Blade ไว้ครับเดี๋ยวเอามาเร่งความเร็วหอกสักหน่อยฮะเดี๋ยวซื้อ oil lamp ด้วยวันนี้เราจะซื้อ oil lamp ทุกอันเลยนะฮะทุกอันเลย ตี้ เนี่ยฝ่ายตรงข้ามมีอาวุธ2ชิ้นเหมือนกัน damage 7 5 7 3 4อันนี้เราแพ้ damage ฮะตี สู้ๆเราแพ้ก้อนหินด้วย เราแพ้ก้อนหินด้วย อ่ะโอเคเรามีอะไรเนี่ย power moon มี smelly wall มี stone stone เนี่ยเราไม่มีก้อนหินเลยฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอา just stat มา just stat มากันทุกวันเลยฮะเอานี้ออกมาเอาหอยสังออกมาเอานี้ออกมา แล้วก็เอาหมดตัง หอยสังเหรอ หอยสังหอยสังหอยสังเดี๋ยวผมเอานี้ออกมาไว้ข้างนอกนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้วางไว้นี่อันนี้วางไว้ตรงนี้ทำไมเอากล้วยเกยไว้เฉยๆ กล้วยเป็นไอเทมชิ้นเดียวที่สามารถ regen ได้นะเพราะฉะนั้นผมก็เลย เอาไว้ข้างใน เอาไว้ข้างในฮะส่วนอันนี้คือช่องในนี้นะฮะมันจะเพิ่มแค่ของที่ ฮิลได้มันจะฮิลได้เยอะขึ้นนะครับไอ้เจ้ากระเป๋า เวน อะไรนะ ไวเวส แบ็กเกตตะกร้าคุณยายนะฮะ คือเขาจะเพิ่มปริมาณการฮิวให้ 10% คุณ เพิ่มปริมาณการฮิว 10% แล้วบวก 3% ในทุกๆ item nature ที่อยู่ข้างในนะฮะ ก็ item nature ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ของที่ใช้ฮิวอยู่ข้างในเนี่ยมันมีน้อย มีน้อยครับ โอเค ไปกันต่อฮะ วันนี้เราเล่นสาย Mega Cover นะครับ Mega Cover ก็มีอะไร ไม่มีอะไร แค่จะบอกไว้เฉยอ้าวตี เรายังไม่มีโล่นะฮะ ไม่มีโล่ เลือดเรามากกว่าเขาด้วยตาเลือดนะฮะ ตาเลือดแล้วก็เพิ่มปริมาณการฮิวให้ 20% นะฮะ ตี แล้วเขามีธนู ธนูเขาแรงนะ ธนูหนามอะ ธนูแรงมากครับ มีหอกมาแล้วอะ เปลี่ยนเป็นหอกมาก่อน แล้วก็ reroll 1ทีครับ มีช่องล็อกช่องไว้ ผมซื้อหอกแล้วตังค์หมดเลยเหรอ ตังค์หมดเลย เอาขายกระเทียมแล้วกันนะ ขายกระเทียมปุ๊บ เอานี้มา หอกเราจะได้เจาะเกราะได้ด้วย แล้วไปกันต่อฮะ เจาะเกราะ 2 จุด 2.4 4 2 8 8 หน่วยอะ ตี้ โอเค ไปละ ไปละ ตี้ ทีละ8 ทีละ8 โอเค กรอบหมดแล้วฮะ กรอบหมดแล้ว ประเด็นคือมันจะแทงโดนเขาไหม แทงโดนหรือเปล่า มีศูนย์ด้วยเหรอ ติดโล่เหรอ มีมิด มิดคือตีไม่โดน ติดศูนย์ก็คือตีติดโล่ฮะ ตีติดโล่ เอาตี เนี่ย <laughs> ไอ้ย้อยลงมาเนี่ย มันมิดฮะ ตีเข้าไป ติดโล่อีกแล้ว โอ้โห นี่ คือฝ่ายตรงข้ามเขาอะไม่ค่อยมีนะ มิดอะไรเนี่ย มีแต่ของเราเนี่ยแหละที่มิดเอา มิดเอาอะ โอเค reroll 1ทีฮะ มีอันนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวผมซื้อใส่ก่อนได้ไหม มีตังอยู่ 9 บาทฮะ เดี๋ยวผมต้องค่อยๆทยอยซื้อนะฮะ ค่อยๆทยอยซื้ออันนี้มาปุ๊บ อันนี้ยังจำเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ฮะ แต่ไอ้ขวดเนี่ยผมต้องเอามาก่อนฮะ เดี๋ยวล็อกไว้หน่อยนึง แล้วไปกันต่อครับ ยาสมิน่านี่เป็น item ที่แบบว่าถ้าสมมุติมันจะมีเนี่ยมันก็มีนะฮะ ถ้ามันไม่มีเนี่ยคือหายังไงก็หาไม่เจอนะครับ หายากมาก หายากจริง ผมไม่ได้ลืม เอ้ย ผมลืมขยับธนู ตี้ ไฟตรงข้ามครับ มีกูเบิร์ด ไอ้นี่แล้ว เลือด แล้วมีเอ็กซ์ต้ากี้ฮะ เขาจะไปทะเลได้2ครั้งแล้วทีนี้ เลือดเขายังเต็มอยู่เลยฮะ เลือดยังเต็มอยู่เลย โอ้โห ตีไม่เข้า ตีไม่เข้าครับ เอาแส้มาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดิ คือวันนี้เราจะเล่นสายอะไรอ่ะ คือมีแส้มีหนามมาแล้วฮะ มีแส้มีหนามมาแล้ว เนี่ย มาทั้งคู่เลย มาทั้งคู่เลยนะ มาทั้งคู่เลย เอาไงดี ถ้าสมมุติมาทั้งคู่เนี่ย ผมต้องรอบัตรทอน เอ้ย รอเปลี่ยนเป็นบัตรทอนแล้วนะฮะ รอเปลี่ยนเป็นบัตรทอนได้เลย ก็เล่นไหมอะ เล่นไหม ติ๊กตอก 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 ซื้อมาเลยแล้วกันนะ ล็อกอันนี้ไว้หน่อยนึง ส่วนธนูนี่ขายทิ้งไปเลย หอกนี่เล่นไหม ไม้กวาดเนี่ยขายไปก่อนครับ ซื้ออันนี้มา <laughs> ไม่ใช่ หยิบผิด อันเอานี้มาวางไว้ท่าไหน ปึ๊บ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  อ่ะ โอเค วางไว้ท่านี้ เชิบเชิบเชิบ หมดยัง ไปกันต่อฮะ แซ่อีกแล้ว เล่นแซ่ครับ เล่นแซ่สับปะรด เล่น อยากได้คลีอ่ะ อยากได้คลีเหมือนกันนะแต่ทีนี้ในเมื่อเรามีหนามมามากขนาดเนี้ยนี่ไงขวดยาโอ้โหอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ฮะ ตีเข้าไป ตีเข้าไปจะว่าไปในเมื่อมันมีหนามขนาดนี้ใช่ไหมถ้าบัตรทอนแล้วเราต้องหา อะไรหา regen แล้วเราไม่มี regen ใช่ปะ ในเมื่อเราไม่มี regen ครับเพราะฉะนั้นเล่น อันนี้มาเลย Beast Master หยิบอันนี้ออกมาปั๊บแล้วก็รวม มาขวดยานี่ไง แล้วก็กระลอกฮะกระลอกเขาบอก steal buff แต่ผมว่ามัน เอ้ยธนูผมขายทิ้งไปแล้ว <laughs> ธนูผมขายทิ้งไปแล้วอันนี้เพิ่งมา เอาไงดีวะเนี่ย <laughs> ติ๊กตอกติ๊กตอก งงแล้วฮะตอนนี้ยังไงดีวะเอาไงดีวะแล้วก็กล้วยผมอยู่ข้างล่างนี้เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะเลือกหอยขึ้นก่อนดี <laughs> ลืมเอาหอยขึ้นไปก่อน เอาหอยขึ้นไปก่อนฮะแล้วก็เอาไว้โซนมาเพิ่ม damage นิดนึงแล้วไปกันต่อฮะ ในเมื่อมันมาทางนี้ใช่ไหมเราแบบว่าไม่สามารถที่จะแบบเล่นตามแผนได้เราก็ต้องปรับเดี๋ยวนี้เลยนะ ต้องปรับเดี๋ยวนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะเล่นเม่นกันนะกระลอกนี่ <laughs> ผมไม่ได้จะเล่นเขานะเดี๋ยวเอาเม่นมาเอาเม่นมา damage เขามีครับตีหนามเรา17 18แล้วเรามีสับปะรดไง สับปะรดมีได้อยู่ได้อยู่ปุ๊บมีสับปะรดอีกลูกหนึ่งฮะเอามาดิยากอะไร อันนี้ดึงออกมาปุ๊บอันนี้มาวางไว้ตรงนี้นี้วางไว้นี่1นี้2นี้3เอาสับปะรดมาล็อกอันนี้ไว้อันนี้6บาทผมว่าผมขายของทิ้งแล้วไม่เล่นแล้วไอ้ที่พูดต้นเกมยังไม่เล่นแล้วฮะเอานี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็สับปะรดวางไว้ตรงนี้1หอยสังขายไปหอกขายทิ้งไปแล้วฮะถุงมือ ถุงมือติ๊กตอกติ๊กตอกไม่เอาแล้วครับโฟคอนบงโฟคอนเบสครับเอานี้ออกมาแล้วก็ไปกันต่อครับ มีสับปะรด2ลูกเนี่ยผมคิดว่า damage ผมน่าจะสูงอยู่นะเดี๋ยวเราหาเม่นกันฮะหาเม่นกันกระลอกนี้ก็ดีนะฮะกระลอกนี้ก็ดีขโมย buff ขโมย buff ฝ่ายตรงข้ามขโมยอะไรบ้าง <laughs> แต่มันใช้เวลาเอ้ยเหลือ2วิกว่าเองเหรอ2วิกว่าขโมย buff มาได้ผมว่าโอเคนะ ตี้ ถ้า2วิขโมย buff ได้ผมว่าโอเคมากฮะ ปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมีโคคูณด้วยโคคูณไม่เอาดูเลือดไม่เอาทอน นี่ฮะอันนี้เลยของดีของดีอันนี้คู่ buddy นี้ผมไม่เอามันมาช้าไปฮะ มันมาช้าไปผมเปลี่ยนสายไปแล้ว reload หนึ่งที เอาอะไรดีติ๊กตอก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  อันนี้วางท่านี้ไปก่อนเดี๋ยวผมหาอีกสักอันหนึ่งครับอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ reload หนึ่งทีมีกระลอกอีกอันหนึ่งอันนี้อีกอันหนึ่งกระลอกกระลอกไม่มีช่องฮะ ผมเนี่ยไม่มีช่อง <laughs> ไม่มีช่องครับไปกันต่อฮะ เดี๋ยวมาดูไอ้เจ้าพัดหนามของเรานะ พัดหนามเราตอน 10 วินาที stun เหลือ 8 วิ 8 8.2 เหลือ 7 กว่า 7 กว่าเหลือ 6 เหลือ 6 เหลือ 5 เหลือ 5 เหลือ 4 เหลือ 4 ตี เหลือกี่วิเนี่ย เฮ้ย ไม่ธรรมดา เหลือ 4 วิแล้วฮะ หนาม 25 อัน 25 5 125 125% ที่ลดไป เดี๋ยวนะมันทำยังไงมันจะแบบว่าลดเหลือแบบ 0.1 วินาทีเนี่ย มันต้องลดเท่าไหร่อ่ะ คือวิธีการคำนวณนี่ผมแอบงงนิดนึงนะ <laughs> แอบงงนิดนึงครับ เอา อยากได้ช่องฮะ อยากได้ช่องครับ อยากได้ช่อง นี่น้องเม่นมาแล้วครับ น้องเม่นมาแล้ว แล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ 4 บาท 4 บาท 4 บาท ขายกระรอกฮะ ขายกระรอก ขายกระรอก <laughs> ขายกระรอกไม่พอเหรอขายนี่อีกอันนึง อ่ะ ซื้ออันนี้มาปุ๊บวางไว้ตรงนี้ครับ น้องเม่น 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 น้องเม่นเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ได้2ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ถ้าวางนี่1ก็ได้2อยู่ดี 2อยู่ดี ตึ๊ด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  ไม่ว่าจะวางทางใด อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้ข้างบนนี้ก็ได้ ขวดนี้วางไว้ข้างบนครับ ล็อกไว้ก่อนครับ ไปกันต่อฮะ เอาวางไว้เผื่อมันไม่พอนะฮะ เผื่อไม่พอ ไฟตรงข้ามครับ สายน้องหมา ขวานคริ แต่ขวานเขามีข้างเดียวฮะ มันต้องมี double axe สิ ตี ตี ตอนนี้หนามเราพร้อม หนามเราพร้อม น้องเม่นเราไม่ออกเลย <laughs> ไม่เด้งออกมาเลย เอาตี damage 48 84 damage สดๆฮะ damage สดๆ แต่เราไม่ cri ฮะ น่าเสียดาย luck เรามี 9 เลยนะ น้องเขานี่ damage เท่าไหร่ damage 10 damage 10 แล้วบวก 0.5 ในทุกๆหนามนะฮะ ครึ่งหนึ่งของหนาม เรามี 36 ก็ 15 16 17 18 damage ของน้องเม่นเราน่าจะเป็น 20 23 ใช่ไหม เขาชื่ออะไรอ่ะ เขาชื่อ H H H นี่ 27 ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ 27 กระลอก หุย เหลือแค่ 2 วิกว่าๆถือว่าโอเค เจ้าพัดเรา stun ทุกๆ 3.5 วิ ใช้ได้นะ เออ ไม่ธรรมดานะเนี่ย มีหนูไม่เล่น ไม่เล่นครับ reroll 1ที เอานี้มาปุ๊บ เอานี้วางไว้ตรงนี้ <laughs> กลายเป็นว่าผมมานั่งเล่นกระลอกนะเนี่ย หยิบอันนี้มาหน่อยครับ reroll 1ที ขอ อยากได้ช่องอ่ะ คือตอนนี้ผมอยากได้ cri มากเลยนะฮะ อยากได้ cri มากๆเลย คืออยากได้ปลอกคออ่ะ ไว้ตรงนี้สักอันหนึ่งครับ ไปกันต่อฮะ อยากได้ปลอกคอครับ ปลอกคอไม่ออก ถ้าปลอกคอไม่มีเราไม่ cri นะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้มีกระเป๋า archer นะครับ archer bag ตี้ ฝ่ายตรงข้ามมีโล่ค่อนข้างเยอะครับ โล่ค่อนข้างเยอะ เรา stun ด้วย stun ตอนนี้ stun ทุกๆเลย 4 วิเหลือ 3 วิแล้วฮะ 3 วิเอาตี้ ตี ตี stun อีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย stun ทีกลายเป็น combo ที่แปลกมากฮะเป็น combo ที่แปลกมากแล้วมีฮีทไหมเมื่อกี้ไม่มีใช่ไหมไม่มีไม่เอา ไม่มีไม่เอาเพราะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าฮะ เอานี้วางไว้ตรงนี้แล้วกันนี้วางไว้นี่1 2 3อันนี้วางไว้คู่กันตรงนี้ฮะอันนี้ไม่เอานะครับไม่เอา reroll หนึ่งทีเดี๋ยวนะผมหาอะไรอยู่ปอกคอ ปอกคอปอกคอครับปอกคอปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปอกคอยังไม่ออกมาฮะยังไม่ออกมา ปอกคอยังไม่ออกมา customer card ดึงมาก่อนครับไปกันต่อฮะ อยากได้ปลอกคออ่ะฝ่ายตรงข้ามมีคาตานะแล้วก็แส้เขาจะลบ buff เราครับมาลบ buff เราแต่เราต้องไวกว่าเขานะเราต้องตีไวกว่าครับอุ้ยอุ้ยเลือดเราหายไปครึ่งแล้ว หายไปครึ่งหนึ่งแล้ว damage เขาขึ้น33เราก็แข่งกันอยู่แข่งกันอยู่ตีแพ้ ไม่เป็นไรครับเกมนี้เราไปได้ไกลไปได้ไกลไปด้วยกันปุ๊บ reload หนึ่งที มีช่องอีกแล้วแต่ผมหาปลอกคออยู่ฮะ หาปลอกคออยู่อันนี้1 บาทครับ reload หนึ่งทีมีน้องเม่นตรงนี้อีกตัวหนึ่งน้องเม่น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  นี่วางไว้ตรงนี้นี่วางไว้นี่น้องเม่นวางไว้ตรงนี้1 trigger ได้ครบเลย3จุดอันนี้2จุดเดี๋ยวผมค่อยขยับฮะเดี๋ยวค่อยๆขยับไปแล้วก็นี้วางนี้นี่วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วไปกันต่อครับ น้องเม่นมาละน้องเม่นมาละแต่กระรอกเขาทำงานได้ดีนะ2 วิกว่าๆขโมย buff ขโมย buff หนึ่งอย่างทุก2 วิแต่เขาก็เด้งมาเหมือนกันฝ่ายตรงข้ามลบทิ้งฮะฝ่ายตรงข้ามลบทิ้งแล้วตีเรามีหนาม 20 21 23 24ตี29 30โอ้โห เฮ้ยสนุกอะ คือแบบ อยู่ดีๆก็พรหมลิขิตบันดาลชักพา เรามาพบกันทันใดใช่ไหมใช่ คือแบบอยู่ดีๆผมก็เฮ้ยทำไมมีสายนี้มาเล่นอะไรประมาณนี้เลยนะฮะ นี้วางไว้ตรงนี้นี้วางไว้นี่นี้วางนี่หนึ่ง สามดอกสามสาม ตรงนี้วางได้ ตรงนี้วางได้ฮะแล้วก็ลอกนี้วางนี้ดีอันนี้1 2 3อันนี้วางตรงนี้นี้วางนี้3จุด3จุด3จุดอันนี้เกือบครบแล้ว ถ้าเกือบครบผมขยับนี้1นี้1โอ้กระลอกอย่างแจมนี้วางไว้ตรงนี้ตึ๊ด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 โอเคครบไหมครบ reload หนึ่งทีไม่มีอะไรไปกันต่อฮะ อยากได้ปลอกคอครับตอนนี้ปลอกคอมันยังไม่มีฮะ น้องเม่นครับตอนนี้น้องเม่น trigger ทุกๆ 3.36 วินาทีฮะ ตีแล้วเราโดนพิษ เราโดนพิษฝ่ายตรงข้ามมีโล่โดน stun โดน stun ไปทุกๆ5วิ5วิอาตี หนามขึ้น3 4 3 6ตี37 39 40โอ้โห ไหนดูได้40แล้วเนี่ยเหลือเท่าไหร่ยังเหลือ3วิอยู่อีกเหรอ <laughs> คือมันคำนวณยังไงของมันเนี่ยผมงงเหมือนกันนะคำนวณยังไงก็ไม่รู้ครับ reroll 1ทีนี่ไงปลอกคอมาแล้ว1อัน เอ้ยอันนี้มันก็ลดราคาจังเลยมันขยันลดราคา <laughs> อันนี้ก็6บาท6บาทนะผมซื้อมาเนี่ยไปกันต่อครับ อ่ะ กล้าขายผมก็กล้าซื้อละอะ ฝ่ายตรงข้ามมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยสายดูดเลือดเว้ยดูดเลือดมานาครับดูดเลือดมานาแล้วเรา damage <laughs> เลือดไหลเป็นน้ำ <laughs> เลือดไหลเป็นน้ำเลยฮะเลือดไหลเป็นน้ำเลยรู้สึกเขาน่าจะได้ buff ไหม น่าจะเป็นสายเร่ง buff ฮะสายเร่ง buff มาไอ mana orb นะฮะสายเร่ง buff mana orb เพราะว่าเขาจะได้30 buff เลยนะเพราะว่า เขาได้ mana mastery มาฮะบวก17 random buff นะจากตัวมันก็ได้17อยู่แล้วนะครับก็เป็น34 buff มาเมื่อกี้มันขึ้นมาเปล่าไม่รู้ ดูไม่ทันไปกันต่อครับ น้องเม่นอีกตัวหนึ่งน้องเม่นตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ดึงอันนี้ออกมา แล้วก็ กล้วย กล้วยเหรอเดี๋ยวผมรวมไปเลยแล้วกันนะผมไม่มีช่องอันนี้วางตรงนี้นี่วางนี้ไปครับแล้วก็อันนี้วาง customer card ผมว่า wave ที่17เนาะขายทิ้งไปฮะขายทิ้งไปอันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้ ค่ารัก อ่ะผมขายทิ้งไปแล้วกันขายทิ้งไปฮะส่วน อันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้1นี้2อันนี้วางตรงนี้ได้ครับไม่รวมนะไปกันต่อครับ อันนี้รวมไปเผื่อผมจะวาง สับปะรดได้สักอันนึง ตีโอ้ยฝ่ายตรงข้ามมีมังกร3ตัวมังกร3ตัวปุ๊บเรามีโล่ขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ตีเปิดอมตะเปิดอมตะเราตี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  stun ด้วยเอาตีโอ้ยดีนั้นเราซื้อมามงกุฎนะ พอดิบพอดีเลย พอดิบพอดีฮะถือว่าพอดีเกือบแพ้แล้วนะเมื่อกี้ <laughs> เกือบแพ้แล้วฮะเอา reroll 1ทีครับขอช่องหน่อยมีกระลอกมาครับมีกระลอกมาแต่ทีนี้แบบ เอาไงดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขยับขยับตรงนี้ครับวางนี้ได้พอดีเลยนี้วางตรงนี้ กระลอกอันนี้วางตรงนี้1วางได้ไหมมันวางไม่ได้ครับอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน วางไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้วางตรงนี้อีก1ตัวโอ้โหแน่นครับปุ๊บ reroll 1ทีล็อกอันนี้ไว้หน่อยฮะไปกันต่อครับ เหลือ2ชีวิตกับ wave ที่18เอาหมดแล้วนี่หว่า หมดแล้วฮะลืมดูฝ่ายตรงข้ามครับปั๊บสายดูดเลือดมิสเตอร์สตุกเกอร์เดี๋ยวไอตัวนี้เมื่อวานนี่เจอปะ เดี๋ยวนะเนี่ยปัญหา ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อวานผมเจอไอ้นี่แหละ ใช่ไหม ใช่เลยใครไม่มั่นใจย้อนไปดูคลิปได้เลยฮะ เหมือนแบบว่าผมต้องมาแก้แค้นมันอะนี่ขนาดแบบ 1.7 วินาทีมันดูดเลือดไปแล้ว15ครับ มีแวมไพร์แล้ว15หน่วย แล้วมิสเตอร์สตุกเกอร์เนี่ยมาเร่ง เร่งดาบเร่งน้องสาวเขามาลบ buff ผมฮะ แล้วก็รีดเบรกฮะเขาจะเด้งค่า regen ขึ้นมาเอ้ยค่า luck ขึ้นมา และยีราฟ2ตัวก็จะใช้ค่า luck ในการสร้างดูดเลือดขึ้นมาฮะ เราจะไหวไหมเนี่ยมีกระรอกขโมย buff เอ้ยขโมย buff ทีละหนึ่งทีละหนึ่ง มีหนามอีก เดี๋ยวไปที่ 0.5 วิแล้วกันฮะปึ๊บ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 โอเค buff เรากระจุยกระจายหมดครับฝ่ายตรงข้ามดูดเลือดไปได้24เราสร้างน้ำขึ้น7ขึ้น8ฮะขึ้น7ขึ้น8ฝ่ายตรงข้ามก็ตีเรามีโล่ขึ้นมาไอ้โล่นี้มาจากไหนเนี่ยตี9มานาปุ๊บเปิดอมตะครับเปิดอมตะแล้วตี ตี2ตี3เอ้าหมดแล้วครับอมตะเขาเปิดอมตะเหมือนกันครับ1เราตีโหฝ่ายตรงข้ามฮิวมาเต็มเลยฮิวเต็มฮิวเต็มเราตี ตีน้ำเราไป46โอ้โหเราแพ้อีกแล้วฮิวอีกเหรอ โอ้โหเดี๋ยวนะ ฮิวหนักมากครับแก้แค้นไม่สำเร็จฮะ ปึ๊บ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 เนี่ยฮิวมา จากบัดดี้กูเบิร์ดครับเขาฮิวมา115 ฮิวมาทีเต็มหลอดเลยแล้วแบบเฮ้ยแล้วผมจะสู้ยังไงเนี่ยผมต้องมีตัดเลือดใช่ไหมต้องมีตัดเลือด 100% ครับไม่งั้นไม่ไหวฮะสู้กับคนนี้ไม่ได้ครับ สู้คนนี้ไม่ได้ comp นี้ไม่ได้เลยเป็น comp ที่เจ๋งมากๆ ต้องยอมรับ แต่เราก็ แพ้อีกแล้วแพ้นี่อีกแล้วฮะก็ <laughs> คือความรู้สึกเหมือน AI ของไอตัวระบบของมันนะเขาจะ save comp ของคนที่แบบว่าเก่งมากๆเอาไว้ชุดหนึ่งประมาณสัก100คนแรกที่ผ่านด่าน18สมมตินะสมมติชนะด่าน18มันก็จะ save ไว้18คน แล้วเราก็ต้องมาสู้กับคนที่18คนเนี่ยแล้วทีนี้บางทีอ่ะถ้าสมมุติเราชนะ1ใน18คนเนี่ย comp ของเราอ่ะอาจจะถูก save ขึ้นไปเป็นหนึ่งในชุดนี้แล้วก็เอาปลดอันนี้ลงมาอะไรประมาณนี้ฮะผมคิดว่าตัวเกมมันน่าจะเป็นอย่างนี้ คิดว่า <laughs> เฉยๆนะแต่ถามว่าดีมันก็โอเคนะแต่เสียดายว่าฮิวแรงเกิน พี่ฮิวแรงไปไหนครับ ฮิวแรงไปไหนเนี่ยโอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ